พ่อหนีกัน
จับหินไว้จับหินไว้ตัวชิดกำแพง
จับหิน
จับหินไว้
จับหินไว้ลูก
จับหินไว้อย่าจับเชือก
อย่าจับเชือกสิลูกจับหิน
จับเชือกแล้วหมุนลูก เก่งมาก
อ่า
เก่งมาก มือซ้าย
มือโอ้ย
จับหินไว้ เงี้ยว
ไม่ต้องกลัวลูก
จับหินลูกจับหิน
นั่นแหละจับหินลูกอย่างนั้นแหละ
มือซ้ายมือซ้าย
นั่นแหละลูก
มือขวา
ปึ๊บ
เก่งมาก
มือขวาจับนั่นแหละลูก
เก่งมาก
นั่นแหละ จับหินนะลูกจับหิน
เออเก่งลูกเก่ง
มือซ้าย มองหินไว้มองหินไว้
มองนี่หินครับ นั่นแหละลูก
มือขวามือขวา
เออ
จับนั่นแหละเก่ง นั่นแหละลูก
อย่างกับสไปเดอร์แมนเลย
นั่นแหละ
ไป
ไม่ต้องกลัวลูกนั่นแหละ
เออ
เก่งมาก อ่า โอเคลูก
มือซ้ายลูกนั่นแหละ
นั่นแหละ สั่นกระดิ่งลูกสั่นกระดิ่งยัง สั่นกระดิ่งลูก
พอแล้วลูกพอแล้วลูกสั่นกระดิ่ง
กระดิ่งนะกระดิ่งลูก
จิงกระเบลลูก
กระดิ่ง
เอ๊
ปล่อยมือลูกปล่อยมือ
ลงมา
สองมือจับเชือกไว้สองมือจับเชือกไว้
จับเชือกไว้ลูก
ถีบกำแพงถีบกำแพงลงมาถีบ
ถีบกำแพงไว้ลูกถีบกำแพง
ถีบ
หันหน้าเข้ากำแพงสิลูก
หันหน้าเข้ากำแพงนะลูก
ถีบ เก่งมากโอ้โหเก่งมากเลยถีบ
ถีบกำแพงไว้ลูกถีบกำแพง
ถีบ
ถีบกำแพงไว้ลูกโอ้โห
เก่งมาก
เก่งมาก เอาไหมเอา
อะไรลูก โอเค
ไปเลยไปหาพี่นู่น